เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
อันหนิงก็เป็นอีก
เกี่ยวกับข่าวนี้เลยเหรอคะต่อกันเลย
ไม่ใช่ ใช่อันหนิงก็คือว่าได้รับฉีดวัคซีนไปแล้วก็คือว่าคือตอนนี้เรากำลังจะบอกว่ามันมีเดี๋ยวอันหนิงเรื่องของฉีดวัคซีนผมขอยกยอดไว้ก่อน
ค่ะ อ่า
ผมขอเล่าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยมันค้างนิดนึงคือเรื่องของคนที่ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยหลายคนเนี่ยพอได้เห็นว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆวันนี้เรือนจำถึงมีการออกมาเปิดเผยตัวเลข
อืม
ทั้งที่มันไม่ใช่ติดวันเดียวกันเป็นพันแน่ๆใช่ไหมมันน่าจะมีตัวเลขหรือว่ามีข้อมูล
ค่ะ
มีการติดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
มีตัวเลขอยู่แล้วแต่ถูกซ่อนไว้หรือเปล่าคะถ้าคิดในมุมแบบชาวบ้านแบบเราเนี่ยตัวเลข 2,000 กว่าคนเนี่ยนะมันไม่ได้มาวันนี้หรือไม่ได้มาเมื่อวานนี้ตัวเลขมันต้องถูกสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีการถูกเปิดโปงในรอบของ 2,800 กว่าคนชาวบ้านคิดแบบนี้ในมุมแบบนี้
ถูก <laughs> มันอั้นไว้
อ่ะ
พอมันอั้นไว้เนี่ยก็เลยต้องมีการเปิดเผยคือ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่าในเรือนจำเนี่ยมีมาตรการป้องกันโควิด
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีคนที่เป็นคนที่ติดโควิดในเรือนจำอ่ะเพียงแต่ว่าในรอบที่1รอบที่2เนี่ยติดกันไม่เยอะแล้วตอนนั้นเหมือนกับไหวตัวทันพอเจอนักโทษหรือว่าผู้ต้องขังที่ติดโควิดปุ๊บเนี่ยมีมาตรการแล้วก็ห้ามบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าแล้วคือด้วยความที่ตอนแรกมันยังติดน้อยเนี่ยเข้าใจว่าการกักตัวเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ข้องเกี่ยวกับผู้ต้องขังรายอื่นเนี่ยมันเป็นไปได้แต่พอหลังๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าด้วยระบบหรือว่าด้วยอะไรยังไงเนี่ยมันทำให้การติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเรือนจำแล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าเรือนจำอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่อยู่กันอย่างค่อนข้างแออัดจริงๆมันก็คือชุมชนแออัดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเราจะได้ยินคำว่านักโทษล้นคุกเนี่ยได้ยินเรื่องนี้มาเป็นประจำเลยทีนี้พออยู่กันแบบนอนกันแบบตัวติดกันอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โรงนอนอะที่นอนกันแบบเรียงกันเป็นตับแบบนี้ถามว่าระยะห่างทางสังคมคืออะไรมันไม่มีอยู่แล้วมันมีไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผู้ต้องขังเนี่ยมันอยู่กันตัวติดๆแบบนี้เนาะก็ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดแทบจะ24ชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่
ทีนี้พอมันมีการติดขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่ากรมราชทัณฑ์เขาก็อยู่เฉยไม่ได้เพราะว่าคือบางทีพอฟังแล้วเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าไอ้ 2,000 กว่านี่หมดยังอ่ะหรือว่าอั้นไว้อีก
ค่ะ
หรือมันมีแค่ 2,000 กว่าจริงๆไหมเพราะว่านักโทษคุณผู้ชมมีเป็นแสนนะ
อืม อืม
ไม่ได้มีแค่หลักพันแล้วคือการติดได้ 2,000 คนเนี่ยมันติดมาจาก เรือนจำที่ไหนยังไงอันนี้อาจจะต้องละเอียดนิดนึงนะครับแต่ภาพรวมที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยออกมาบอกก็คือว่าในเรือนจำพิเศษกรุงเทพตัวเลขกลมๆนะ 1,800 คน
ค่ะ
ทัณฑสถานหญิงกลางอีก 1,000 กว่าคนนะครับยอดรวมนี้ 2,000 เนี่ยเอามาแค่การระบาดตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็คือการระบาดระลอกใหม่นะครับทีนี้
อืม
พอเรือนจำเจอว่าผู้ป่วยของตัวเองติดโควิดเขาทำยังไงเขาจะพาไปอยู่โรงพยาบาลข้างนอกไหมหรือจะไงจะจัดหาสถานที่พิเศษก็อย่างที่บอกว่าเรือนจำปกติแทบจะไม่มีที่อยู่อยู่แล้วการจะกันที่ให้คนที่ติดโควิดเขาอยู่เป็นส่วนตัวไม่เจอใคร 14 วันมันทำได้หรอมันทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเรือนจำเนี่ย เขาจะพาผู้ต้องขังที่ติดโควิดย้ายไปอยู่โรงพยาบาลแม่ข่ายในพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีการตรวจในเรือนจำซ้ำเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าเรือนจำไหนมีผู้ต้องขังติดเชื้อมากก็จะขออนุญาตผู้ว่าตั้งโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ
อ
ไม่ต้องอือกนอกพื้นที่พูดง่ายๆก็คือว่าเรือนจำเนี่ยกว้างๆหน่อยโรงนอนโรงอาหารโรงพยาบาลสนามอยู่ตรงนั้นเลย
ม อ่า อ่า
อาจจะเปลี่ยนแบบสถานที่อย่างเช่นสนามหญ้าที่เคยให้ออกมาเดินเล่นก็เปลี่ยนจากสนามหญ้าให้เป็นโรงพยาบาลสนามก็คือแล้วก็จำกัดพื้นที่ว่าใครไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไปยุ่ง
อ๋อ ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือการระบาดระลอกนี้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ติดเชื้อได้สูง
อืม
แล้วก็การแสดงอาการเราเห็นหลายคนแล้วโอ๊ยปกติปกติไปอุดหนุนแม่ค้าแถวนั้นไปท่องไปเที่ยวกว่าจะมีอาการออกมาโน่นโผล่ไปวันที่13วันที่
อืม ใช
14 ช่วงท้ายๆของการกักตัวแล้วหลายคนก็เลยคิดว่าโอ๊ยไม่น่าจะปลอดภัยไงทีนี้พอประมาทนิดนึงปุ๊บมันก็เลย
่ ค่ะ
ทำให้เชื้อเนี่ยออกไปแพร่ได้ง่ายเรือนจำเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเดี๋ยวเราต้องดูว่าวันนี้ 2,000 กว่าแล้วพรุ่งนี้เรือนจำจะมีรายงานอีกไหม
อืม
ไม่ค่อยอยากเชื่อว่ารายงานวันเดียวแล้วจะจบ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยขนาดในทั่วระดับทั่วประเทศเนี่ยที่มีมาตรการเยอะแยะต่างๆมากมายปิดร้านค้าปิดร้านอาหารหรือว่าโน่นนั่นนี่เนี่ยเราก็ยังเจอคนติดเชื้อรายวัน
ค่ะ อืม ใช
วันละ 1,900 วันละ
่ อืม
2,000 แล้วในเรือนจำอ่ะซึ่งคนอยู่กันเป็นหลักหมื่นหลักแสนอ่ะเขาจะคุมกันยังไงได้
รวมไปถึงค่ะมีนักวิชาการบางท่านนะออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าปัจจุบันนี้ในเรือนจำเนี่ยเรียกว่าเป็นชุมชนแออัดย่อมๆเลยก็ว่าได้นักโทษล้นคุกนี่คือเป็นปัญหาที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยเขามีการเสนอความคิดเห็นว่านักโทษบางคนบางรายที่ใกล้ที่จะหมดโทษแล้วหรือว่า
ครับ ครับ
คือโทษมันไม่ได้หนักมาก หรือว่าการกระทำผิดไม่ได้หนักมาก ให้มีการพักชำระโทษดีไหม
เป็นพักโทษนะ
พักโทษนะคะ รวมไปถึงเวลาเขาออกมาแล้วเนี่ยให้ใส่กำไล EM
ข้อเท้าข้อมือก็ว่าไป
จะไม่หนีออกไปนอกประเทศแน่นอน จะไปที่ไหนทำอะไรก็จะได้รู้ในจุดนี้ รวมไปถึงค่ะ เขาบอกว่าแยกสัดส่วนให้ชัดเจน นักโทษหนักไปอยู่ในโซนหนึ่ง นักโทษเบาอยู่ในโซนหนึ่ง หรือเอานักโทษบางส่วนเนี่ยออกมา อันนี้แก้ไขได้ไหมคะ
ก็เป็นการ ก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีหลายคนเนี่ยที่เป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมต้องบอกว่าชั้นเยี่ยมเลยนะครับที่แบบอยู่ไปอยู่มาแล้วก็ได้ลดโทษโน่นนั่นนี่จนเหลือระยะเวลาในการต้องโทษเนี่ยอีกไม่นาน
อืม ค่ะ
ก็จะให้พักนี้ไม่ใช่พักชำระพักโทษด้วยการให้ออกจากเรือนจำแล้วไปอยู่ในที่ไปอยู่บ้านโดยที่มีเงื่อนไขต้องใส่กำไล
ค่ะ
EM ต้องรายงานตัวต่อศาลหรือเจ้าหน้าที่ กี่เดือนครั้งอะไรก็ว่าไปตรงนี้ช่วยลดความแออัดในเรือนจำได้นะครับก็เป็นการจัดระเบียบอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้มีประเด็นที่เล็กซี่พูดแล้วก็เฮ้ยอาจจะทำให้ผู้ว่าของรัฐโอไฮโอเนี่ยเขาได้ยินก็ได้นะ
อืม อ๋อเหรอ
เธอพูดอะไรจำได้ไหมเมื่อวานอ่ะที่เธอบอกว่าไปฉีดวัคซีนแล้วให้ตังค์อ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
จำได้ไหมเธอบอกให้เท่าไหร่นะเมื่อวานอ่ะ
ใช่ค่ะบอกว่าให้500 บาทคนหนึ่งถ้าใครที่กล้าเดินเข้าไปฉีดวัคซีนหรือว่าลงทะเบียนปุ๊บแล้วเข็มเนี่ยมาปักที่แขนปุ๊บจดชื่อเรียบร้อยรับตังค์ไปเลย500 บาทมีใครกล้าบ้างถ้าคนไทยทำแบบนี้ดิฉันคิดว่าคนไทยทั้งประเทศพร้อมใจกันฉีดวัคซีน
คุณกล้า มีนะกล้านะก็เป็นผู้ว่าของรัฐโอไฮโอมีไหมจริงๆก็ส่งให้ไปแล้วนะก็คือว่าผู้ว่าของรัฐโอไฮโอเนี่ยเขาขึ้นข้อความในทวิต
ค่ะ อ่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับประกาศชัดเลยผู้ว่าชื่อว่าผู้ว่าไมค์ดีวายผู้ว่าบอกอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
2 weeks from tonight on May 26 ก็คือ 2 สัปดาห์หลังจากนี้นับจากวันที่ 26 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย we will announce the winner of a separate drawing for adults who have received at least their first dose of vaccines เราก็คือนี่
อืม ค่ะขออนุญาตแปลอ่ะ subscribe แปลหน่อยค่ะขึ้น
<coughs> ทางรัฐโอไฮโอเนี่ยจะประกาศรายชื่อผู้ชนะที่ได้รับการจับรางวัลกับคนที่ได้รับการฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
โดสที่ 1 ไปแล้ว
เป็นการชิงโชคเงี้ยเหรอคะ เอาชื่อเวลาสมมุติว่าเราไปฉีดวัคซีนปุ๊บคุณก็จะได้ชื่อหย่อนลงไปในกล่อง
เนี่ ย ถูกอยู่ใน
หลังจากนั้นก็จะมีการแรนดอมจับขึ้นมามอบรางวัล
จับขึ้นมาแล้วก็เนี่ย
อุ้ย
this announcement will occur each Wednesday for 5 weeks ก็คือการประกาศนี้จะมีทุกๆวันพฤหัส วันพุธ
ค่ะ
and the winner เนี่ย will receive $1 million แล้วคนที่เป็นผู้ชนะจะได้เงินเท่าไหร่รู้ไหม1 ล้านเหรียญ
โอ้โห
เฮ้ย1 ล้านเหรียญเยอะ
1 ล้านเหรียญคูณจำนวน
คูณ 30คูณ 30 เข้าไป
30 ก็ 30ล้านบาท
ถูกต้อง30 ล้านบาททีนี้เนี่ยอันเนี้ยเชื่อว่ามันเป็นกุศโลบายของทางรัฐโอไฮโอนะครับเพราะว่าเขาจะแจกให้เนี่ยทุกสัปดาห์รวม5ครั้งเพราะฉะนั้นก็แจกไปเลยเตรียมเงิน5ล้านเหรียญ
โอ้ อืม ค่ะ อืม
ให้กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทุกๆ1สัปดาห์เขากระตุ้นไงกระตุ้นอยากให้ไปฉีดกันเยอะๆจับฉลากชื่อที่เอามาจากฐานข้อมูลซึ่งเขาก็จะเปิดนะครับว่าใครที่ไปฉีดวัคซีนแล้วคือเขาอย่างนี้นะเขาฉลาดมากคือเขาอย่างนี้ว่า
ใช่ นะ ค่ะ
เขาเนี่ยไม่ได้บังคับหรอกว่าคุณเนี่ยต้องไปฉีดวัคซีนแต่
อืม
คุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
ไม่ฉีดก็ได้
อืม
เขาเนี่ยไปเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลในทะเบียนบ้าน เขาก็จะสุ่มจับขึ้นมา เล็กซี่เป็นผู้โชคดี
อื
ฉีดยัง
ม ฉีดแล้ว
ฉีดเราเอาไปเลย
ถ้าฉีดแล้วได้
แต่ถ้าไม่ได้ฉีด
ยังไม่ได้อ๋อ
เสียใจด้วย we so sorry we really sorry about that ก็คือเสียใจด้วยจริงๆนะ
อ่า นั่นไง
คุณโชคดีแต่มีกรรมมาบังเพราะคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเป็นการกระตุ้นว่าเฮ้ยถ้าใครอยู่ในโอไฮโอเนี่ยต้องรีบไปฉีดวัคซีน
โอ้โห นี่ไง
อย่างน้อยเข็มแรกเผื่อคุณมีดวงมีโชคคือไม่ติดโควิดแล้วเนี่ยยังได้รับเงินก้อนโต
ค่ะ อืม
1 ล้านเหรียญคุณผู้ชมเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะ30
ค่ะ
ล้านอ่ะ
สุดยอดมากๆนี่คือกุศโลบายที่ดีมากๆรวมไปถึงนักวิชาการในไทยเขาบอกแบบนี้เลยค่ะการฉีดวัคซีนเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วตายเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาทั่วประเทศเนี่ยมันจะมีรางวัลที่หนึ่งสักกี่ใบกันและการถูกรางวัลที่หนึ่งมันเนี่ยมีแค่คนสองคนแค่นั้นรวมไปถึงค่ะใครที่ฉีดวัคซีนแล้วล้มป่วยหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่
ปรบมือให้ เออ
เลขท้ายสองตัว
เออเนี่ย
มันก็จะน้อยหน่อยก็ถือว่าน้อยหน่อยเวลาแบบล้มป่วยนั่นคือเสียชีวิตถูกรางวัลที่หนึ่งนะล้มป่วยเนี่ยก็คือว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรแบบนี้แต่ถ้าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเท่ากับว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่
เออ เออ ถูก
อืม
แล้วคุณมีสิทธิ์ตายด้วย
ใช
แล้วเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคนที่อายุ18ปีขึ้นไป
่ ค่ะ
ถ้าคุณโชคดีคุณจะได้รับรางวัล1ล้านเหรียญ
อืม
แล้วแต่ถ้าเกิดหยิบขึ้นมาปุ๊บอ้าวเป็นเด็กที่อายุยังไม่ถึง18ปี เขาก็มีรางวัลให้เหมือนกันคืออยากให้ของประเทศไทยเนี่ยดูเป็นตัวอย่างแล้วก็มองนะครับว่าวิธีการแบบนี้มันเป็น
อ๋อให้ อืม
incentive มันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งคนที่อายุ ต่ำกว่า18ปีแล้วบังเอิญว่าคุณได้รับสิทธิ์โชคดีตรงนี้เนี่ยเขาถ้าคุณยังเรียนอยู่เขาให้ทุนการศึกษาเต็มหลักสูตร4ปี
โอ้โห
ในมหาวิทยาลัย4ปีค่าเทอมเดี๋ยวรัฐโอไฮโอออกให้เลยรวมทั้งค่าหอพักค่าอยู่และค่าหนังสือค่ากินไปหาเอาเอง
เรื่องทุนการศึกษาไม่ค่อยสนใจค่ะเพราะว่าถ้าดิฉันเป็นคนไทยสามารถโพสต์แล้วก็ขอรับบริจาคได้
<laughs> แรงอ่ะ
นะคะ
แรงอ่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews